ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายบุญพาเที่ยว by วัยรุ่น วันนี้พาทุกท่านไปชม หลุมขุดค้นทางโบราณคดีที่วัดโพธิ์ศรีใน ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดโพธิ์ศรีใน ห่างจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง ไปทางทิศตะวันออกประมาณ 500 เมตร วัดโพธิ์ศรีใน สร้างเมื่อพุทธศักราช 2390 เดิมชื่อวัดใน เนื่องจากตั้งอยู่กลางชุมชน ต่อมาได้ย้ายมาตั้งวัดใหม่ ณ พื้นที่ปัจจุบัน ห่างจากวัดเดิมไปทางทิศตะวันตกประมาณ 200 เมตร ด้วยพื้นที่ใหม่มีต้นโพที่ขึ้นอยู่แต่เดิมหลายต้น จึงตั้งชื่อว่าวัดโพธิ์ศรีใน เมื่อพุทธศักราช 2515 พระครูวิมลปัญญากร ได้ให้ความอนุเคราะห์บริจาคที่ดินให้กรมศิลปากรทำการขุดค้นทางโบราณคดี ซึ่งต่อมาได้จัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑสถานกลางแจ้ง หลุมขุดค้นวัดโพธิ์ศรีใน และเปิดให้เข้าชมจนถึงปัจจุบัน การขุดค้นทางโบราณคดี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2510 เป็นต้นมา กรมศิลปากรได้ดำเนินการขุดค้นทางโบราณคดีที่บ้านเชียงหลายครั้ง โดยเฉพาะพื้นที่ในบริเวณเนินดินด้านทิศตะวันออก หลักฐานทางโบราณคดีที่พบส่วนใหญ่คือหลุมฝังศพกว่า 400 หลุม เป็นโครงกระดูกของมนุษย์ ฝังร่วมกับสิ่งของเครื่องใช้ โดยวัดโพธิ์ศรีในเป็นพื้นที่ดำเนินงานที่สำคัญแห่งหนึ่ง เนื่องจากพบหลุมศพของมนุษย์เป็นจำนวนมาก กรมศิลปากรจึงอนุรักษ์ไว้และจัดแสดงหลุมขุดค้นในลักษณะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกลางแจ้ง มีการขุดค้นเพิ่มเติม และสร้างอาคารคลุม เมื่อพุทธศักราช 2535 กระทั่งในปีพุทธศักราช 2540 เกิดอุทกภัย น้ำซึมเข้าหลุมขุดค้น จนโบราณวัตถุที่จัดแสดงได้รับความเสียหาย กรมศิลปากรจึงดำเนินการเก็บโบราณวัตถุขึ้นมาทำการอนุรักษ์ในปีพุทธศักราช 2546